โอ้ โอ้ เอามาดู Hino สอง เค ออกไล่ครับ จัดหนักจัดเต็มเหมือนเดิมครับ เดี๋ยวมาดูทางขึ้นครับวันนี้ทางขึ้นนี่ ชันเนาะ ดูว่าจะเลี้ยวเข้าไหม รถคีบนี่ก็เสียลีลาอยู่ครับ ต้องเอารถคีบมาพยุงท้ายเนาะเพราะว่าทางขึ้นมันชันครับ เลี้ยวไม่เข้าเนาะ โอ้กำ อ้อยมาเยอะเกินครับรถคีบเนาะ กำลังพอดีเนาะกับสิบล้อใส่ประมาณนี้ครับ แหมรอบจะวิ่งอย่างเดียวครับ รอบนี่จะมาอย่างเดียวครับ เกียร์น่าจะเร็วอยู่ครับเพราะว่า ขนาดใส่สโลนี่ รถจะวิ่งอย่างเดียวเลยเนาะ เดี๋ยวผมต้องวิ่งไปดักหน้าก่อนครับ รถก็เร็วครับ ตีวงแคบเนาะ นี่ครับอ้อมเถียงนามานี่ครับ แคบเหลือเกินครับ โอ้ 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 เก๊กเอารถมาดันไว้ไหมเก๊กดันท้ายไว้ รถคีบก็ไม่เป็นครับ ทางขึ้นมัน ขึ้นยากครับ อ้อมเถียงนา ชิดเกินครับ